พอแต่ว่ามันกะแดดเด้พี่น้องเอ้ย แดด มันแฮงแดด สอง สี่ หก เจ็ดห่อพี่น้องนี่ เอามามื้อนี้ก็ทักทายสบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเบิดสุคนเลยเด้อ มื้อนี้ก็แม่ศรีวิไลก็สิพาพี่พาน้องไปหาลอกกระเจียว ไปหาพ้อหยังก็เอาไปหมดพี่น้อง มาแต่แนวกินเป็นเนาะ บ่าวศรีวิไลเพิ่นก็บ่ได้มานำ เพิ่นอยู่เล่นสงกรานต์พี่น้อง บ่าวคำไพคำพองเพิ่น พ่อศรีวิไลเพิ่นก็บ่ได้มา แม่ศรีวิไลก็บ่ได้มาผู้เดียว มากับแม่น้องกิ๊บเพิ่น แม่น้องกิ๊บเพิ่นก็หาอยู่แต่พู้นพี่น้อง แม่ศรีวิไลก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่ติดตามรับชมแม่ศรีวิไล บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทย บ่ว่าอยู่ต่างประเทศ แม่ศรีวิไลก็ขอขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ศรีวิไลนี่เด้อพี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ดอกกระเจียวพี่น้อง ไป พอเข้ามาปุ๊บก็ได้ปั๊บพี่น้อง สงสัยมันฮอกออกพี่น้องนี่ งามบ่ดีนั่น แน่ อันนี้ก็คือบ่าตุกน้ำพี่น้อง คือเฮาอยากกินน้ำ เฮาต้องถือน้ำไปนำเนาะ เพราะว่าคนท้องคนไส้ มันอากาศร้อน เฮาก็ต้องกินน้ำอยู่แล้ว พอแต่ว่ามันกะแดดเด้พี่น้องเอ้ยนี่ มันก็จะออกสีเหี่ยวๆ แน่ มันแดดแฮงอะนะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ มันก็เลยบ่นั่น ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก ฟ้าบ่ลง แน่นี่ มันก็สีเหี่ยวหน่อยหนึ่ง เหี่ยวก็เอาพี่น้อง แม่ศรีวิไลใส่กระต่าเมือ มันสิอยากสีเหี่ยวๆ หน่อยหนึ่ง นี่พี่น้อง ดอกกระเจียวยามนี่ มันแดดแฮง มันออกเหี่ยวๆ พี่น้อง ดอกกระเจียว มันก็ออกอยู่ในเงาไม้เด้นี่ เพราะว่าคือว่าเนี่ย ฝนบ่ตก ฟ้าบ่ลงพี่น้อง แม่ศรีวิไลก็จะแม่นหนูไปเนาะพี่น้อง เฮาจังสิได้ง่าย คันเฮานั่งอยู่นอนอยู่มันอยากได้ยากเลยพี่น้องเอ้ย ไปดุไป หากแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักพี่น้อง เฮามีแต่ย่างไป คือสิบ่เป็นหยังหรอกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่ศรีวิไลก็เป็นคนมักไปแน่นะ คันนอนอยู่คือสิไข้สิหนาวนี่พี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ มันบ่คือหลายเมือง เฮาต้องไปหากินหาอยากสู่ลูกสู่เต้า เพราะว่าลูกเต้าก็ยังน้อยหั้นนะ เฮาก็ต้องไปเนาะ พอได้ให้ลูกกินลูกอยากหั้นนะนี่ ดอกกระเจียวก็โอ้ เอาแดด มันแฮงแดดนี่ ว่าแต่ว่ามีคนถามว่าแม่สีวิไลได้เดือนใด เดือน 6 หาเดือน 7 นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าแม่สีวิไลก็บ่จักหั้นนะ เพราะว่าแม่สีวิไลเป็นคนมักไป คือแม่สีวิไลเว้านั่นน่ะ มักหามักไป จั่งสิได้ง่ายๆ แม่ แม้แต่ดอกกระเจียวก็ยังเหี่ยวพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่หั่นพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อดอกกระเจียวเด้อ
พากันหาดอกกระเจียว เฒ่าล่ะ ตัวเฒ่าก็มี ตัวเฮาก็ออก พอตายแดด ฝนก็บ่ตก อ๋อ เดี๋ยวจะหาดอกกระเจียวพี่น้อง มาแดดฮ้อนได้ ก็ได้หลายเติบดอกกระเจียว กะสิมาหาผักหนามก่อนเนาะ แล้วก็จั่งสิไปหาป่าแต่ผาย แต่ไฮ่แม่สีวิไลเองพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งผักหนามว่ามันสิได้บ่หั้นนะ แต่ว่าแม่สีวิไลก็มาฮอดป่าผักหนามเด้อพี่น้องเอ้ย ยอดก็ใหญ่ดีผักหนามนะ เอามือลวกกินกับหนึ่งดอกกระเจียว นะ ตัวยอดงามๆ ทั้งนั้น สงสัยผักหนามใหญ่พี่น้องนี่ ผักหนามน้อยแซ่บกว่า ความพอดีแซ่บคือควายมันสิบ่เข้ามาแล้วมันหกพี่น้อง ควายมันบ่ถึง คันมันเป็นนี่ก็บ่ยั่งดอก เห็นผักโมงพี่น้องเอ้ย เก็บเอาผักโมงเดิมก่อน พอได้มื้อหนึ่งใส่ผักหนามกำหนึ่ง แน่ละเล็กแต่น้อยพี่น้องเอ้ย ผักโมงเดิมพี่น้องเอ้ย ผักโมงเดิม ผักโมงพี่เลิกก็แซ่บยามนี่ แซ่บไปเบิด น้ำก็ได้หลายเติบพี่น้อง ผักโมงเดิมมันนี่ โมงละนิดละน้อย เติม มันคือกันก็เอาไปโลด มันก็กินแซ่บคือกันหั่นละ ແມ່ສີວິໄລກໍພໍແລ້ວ ມາຮອດໄຮ່ແລ້ວກໍຊິລົງຊ້ອນປາແລ້ວບັດນີ້. ຊ້ອນປາກັບແມ່ນ້ອງກິບເພິ່ນກ່ອນ ພໍໄດ້ມາກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ້ອນປາກໍມັນບໍ່ຖືກ ເມືອເອົາແຕ່ເຮືອນພຸ້ນ ມີຢູ່ປາດຸກສາມໂຕພີ່ນ້ອງ ປົ່ນກິນກັບໜຶ້ງຜັກ. ຕາເວັນກະບ່າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວ ເມືອກ່ອນບັດນີ້. ມາຮອດເຮືອນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ຂ້ອຍໄປຫາເຮັດກິນກ່ອນ ກິນເຂົ້າຕອນທ່ຽງ. ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່.
ສະບາຍດີປ້າ.
ເຈົ້າເຮັດຫຍັງນີ້ນະ?
ກິນຂະໜົມ.
ຫຼິ້ນສົງການບໍ່? ເພິ່ນຫຼິ້ນສົງການພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ່ວນບ່າວສີວິໄລກໍໄປຫຼິ້ນສົງການແລ້ວ. ມັນແດດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມັນແດດຫຼາຍອີ່ຫຼີ ມັນເລີຍບໍ່ຢາກອອກ. ເຮົາໄວ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໄປລ້າງໜຶ່ງກ່ອນ ເຫື່ອກໍຍ້ອຍຊ້າໆຢູ່ພີ່ນ້ອງ ອາກາດມັນຮ້ອນ. ຈັກມື້ໃດຝົນຊິຕົກເນາະ. ບ່າວສີວິໄລເພິ່ນກໍໄປຫຼິ້ນສົງການນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຜູ້ຊ່ອຍ ວ່າແຫຼະ ສົງການເນາະ. ນັ່ງກໍຊິຍາກໆຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍສຳບາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໜຶ່ງກິນ ເດັກນ້ອຍເຂົາກໍໄປຫຼິ້ນສົງການໄປເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັງແຕ່ຂ້ອຍ ເພາະວ່າແຫຼະ ແມ່ປຸ້ງໄປບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງຢູ່ເຮືອນເນາະ. ເຮົາຈະລ້າງຜັກແລ້ວເສຍໄປໜຶ່ງ ຜັກໝູເຮົາກໍຊິລ້າງຄືກັນ.
ເຮົາຊິຕົ້ມປາດຸກປົ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປົ່ນກິນກັບໜຶ້ງຜັກຕອນທ່ຽງ. ປົ່ນປາດຸກພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຂາປາບໍ່ໄດ້ຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາດຸກຊິຕົ້ມປົ່ນ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຕ້ອງເອົານີ້ມັນອອກ. ອັນນີ້ກໍໜຶ້ງຜັກສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍກໍຊິປົງແລ້ວບັດນີ້. ຕົ້ມປາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົາເຈົ້າກໍຫຼິ້ນສົງການຢູ່. ໝໍ້ກໍພຸດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍກໍຊິເອົາປາລົງແລ້ວບັດນີ້ ເພາະວ່າຊິປົ່ນກິນກັບໜຶ້ງຜັກຫັ້ນນະ. ຕົ້ມປາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກະຊິມາຫໍ່ສົ້ມຖ້ານະ ໃຫ້ປາມັນສຸກ ເຮົາຈັ່ງຊິໄປປົ່ນ. ປາຄືວ່າແມ່ສີວິໄລພັກມື້ເຊົ້ານີ້ພີ່ນ້ອງ ມາແຕ່ວ່າພ້າວໄປກໍໄດ້ບໍ່ໄດ້ຫໍ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ໄປຫາກິນກ່ອນ ໄປຫາຜັກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສົ້ມປາຄໍ່ພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍພັກມື້ເຊົ້ານີ້ ຂ້ອຍກໍໄດ້ເອົາໄວ້ໃຫ້ມັນເປັນກ່ອນ ຈັ່ງຊິຫໍ່. ຈະຫໍ່ແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົ້ມປາ ສົ້ມປາລາວເຮົາເນາະ. ເຮົາຈະຫໍ່ແບບນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍຊິຕອກມາມັດ. ສີກຕອກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມັນໃຫຍ່ໂພດ. ເຮົາກໍຊິຫໍ່ແບບນີ້ ຊອມເບິ່ງວ່າມັນຊິໄດ້ຈັກຫໍ່.
ສົ້ມປາຄໍ່ແມ່ສີວິໄລຊິນັບໃຫ້ເບິ່ງໄດ້ຈັກຫໍ່ ສອງ ສີ່ ຫົກ ເຈັດຫໍ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮັດຕ້ອງແບບນີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຄັນເຮົາບໍ່ເຮັດແບບນີ້ຫັ້ນນະ ເຮົາຕ້ອງເຮັດໃຫ້ນ້ຳມັນຢ່ອນລົງມາພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳສົ້ມປານະ ມັນຊິເປັນໃບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ເຮັດເປັນແບບນີ້ ຄືວ່າໄດ້ເຈັດຫໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາຕ້ອງເຮັດແບບນີ້ ນ້ຳມັນຢ່ອນອອກ ແລ້ວກໍນ້ຳຄາວມັນນະ ແລ້ວມັນຊິເປັນ ແລ້ວມັນຊິອອກສີສົ້ມໆ ພີ່ນ້ອງ. ກັດໝາກພິກດິບ ແຊບແທ້ໃດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດທຳມະຊາດ. ໝໍ້ປາດຸກກະພົດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸກລະ. ຂ້ອຍກະຊິປົງກ່ອນ ຢາກກິນເຂົ້າໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າເຮົາກໍຈະປຸງໃນນ້ຳຕົ້ມເດີພີ່ນ້ອງ. ຊອຍໃສ່ປົ່ນປາກ່ອນ ເອົາກະທັນຫັນພີ່ນ້ອງ ຢາກກິນເຂົ້າແຫ້ງ ອ່ະ ຊອຍແບບນີ້ໂລດ. ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນໄດ້ແມ່ປຸງກະ ມັນຊິບາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຢາກກິນເຂົ້າໄປໃສເນາະ. ວ້າຍ ຝົນບໍ່ຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນແດດ ແລ້ວກໍຮ້ອນນະ ຮ້ອນອ້າວອີ່ຫຼີນະ ເຫື່ອຍ້ອຍຊະໆຢູ່. ປາດຕິໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາອີ່ຫຼີເອົາອະລໍ ຝົນກໍບໍ່ຕົກເນາະ.
เด็กน้อยเขาไปเล่นสงกรานต์เบิดเด้อพี่น้อง ยังแต่แม่ปุ้งไปบ่ได้ อยู่กินข้าวอยู่เฮือน ป่นปลาพี่น้องเอ้ย ป่นปลาดุก กินกับนึ่งดอกกระเจียวมาเด้อ สดๆ ร้อนๆ พี่น้อง นึ่งดอกกระเจียว หามาบางอย่างนี่ แล้วก็นึ่ง มาที่ไร่มันไปเล่นสงกรานต์เด้อ มากินนำหลังพี่น้อง น้ำทำปลาได้เรียบร้อยแล้ว พ่อแม่พี่น้อง แม่สีวิไลกะขอขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่ติดตามรับชมแม่สีวิไล บ่ว่าสิอยู่เมืองลาวหรืออยู่เมืองไทย บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศ แม่สีวิไลกะขอขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่สีวิไลแหน่เด้อพี่น้อง พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้อง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ